คลิปนี้ไม่มีสปอยนะครับเผื่อสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูจอมเวทมหากาฬในพหุจักรวาลมหาภัยหรือ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับหนังขายดีมากคิดว่าที่จริงใครส่วนใหญ่ก็น่าจะได้ดูแล้วล่ะแต่พี่โอก็เผื่อไว้ตามมารยาทเนื่องจากว่าทำคลิปในเวลาที่หนังเพิ่งจะเข้าฉายใหม่ๆที่อเมริกายังเพิ่งจะฉายวันนี้เองวันที่พี่โอทำคลิปวันที่6ส่วนประเทศไทยเราเข้าตั้งแต่วันที่4แล้วนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ฉัตรมงคลซึ่งทำให้เราได้ดูก่อนอเมริกาถึง2วันข้อมูลสถิติเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับในยุคโควิดก็ต้องสูสีกับ Spider-Man No Way Home ซึ่งตอนนี้ผลของรายได้ยังไม่ออกแต่ว่าวันจันทร์ติดตามได้ที่ช่องของพี่โอนะครับจะมารายงานว่ารายได้ของจอมเวทมหากาฬนั้นเป็นอย่างไรบ้างพี่โอดูเรื่องนี้ทั้งหมด3รอบครับรอบแรกดูแบบ M Pass เพิ่ม20 บาทและรอบที่2ดูแบบ 4DX คลิปนี้บันทึกในรอบที่2ครับส่วนรอบที่3พี่โอจะมีอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่คุยกับน้องตี้มาร์ตี้จอมเบิ่งหนังนะครับ เรื่องนี้มี ตัวอย่างหนังของ Top Gun ซึ่ง อยู่ในระบบ 4DX ด้วยถ้าได้ดูระบบ 4DX จะเวลามีตัวอย่าง Top Gun จะเป็นคลิปพิเศษที่ไม่เหมือนตัวอย่างหนังในโรงปกติจะมีเก้าอี้เขย่ามีลมมีเนื้อหาบางส่วนบางตอนซึ่งค่อนข้างยาวแต่สำหรับใครที่ดู IMAX ก็จะได้เห็นภาพยนตร์เรื่องอวตารนะครับในระบบ3มิติด้วยเช่นกันที่โรง IMAX ฉายเป็น3มิติใส่แว่นนะครับราคาก็ ไม่แพงไปกว่ารอบโรงปกติเท่าไหร่แต่ของ 4DX จะอยู่ที่ราคาประมาณ370ถ้าใช้ MGen ครับของแถมจากเรื่องนี้ทุกที่นั่งจะได้รับโปสการ์ดอย่าลืมเรียกหาจากพนักงานนะครับแต่ว่าอาจจะมีจำนวนจำกัดใครที่ไปดูช้าก็อาจจะไม่ได้โปสการ์ดนี่แบ่งออกเป็น3แบบ รูปแรกก็จะเป็นรูปโปสเตอร์หลัก ในประมาณ6วันแรกนะครับตั้งแต่8วันสิตั้งแต่วันที่4ถึง11วันที่12เป็นต้นไปจะเป็นโปสการ์ดรูปวันด้าส่วนวันสัปดาห์ที่3ตั้งแต่วันที่19เป็นต้นไปพี่โอก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงที่โรงหนังหลังจากวันแรกแล้ววันแรกคนเยอะมากวันต่อมาก็คนค่อนข้างน้อยนะครับความรู้สึกในการชมภาพยนตร์เรื่องนี้พี่โอชอบมากเนื่องจากว่าเป็นคนชอบวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ จะพูดว่ายังไงความจริงเรื่องของไสยศาสตร์มันก็เป็นเรื่องที่หลายๆเรื่องที่พิสูจน์ได้โดยวิทยาศาสตร์มันก็เป็นวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะครับและเรื่องนี้เน้นวิทยาศาสตร์มากกว่าก็คือเรื่องของพหุจักรวาลใครๆอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเป็นเรื่องของเวทมนต์เป็นเรื่องซับซ้อนแต่หนังเรื่องนี้ทำได้ตรงใจมากในเวลาที่เราฝันเนี่ยเราอาจจะ สงสัยว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเหตุการณ์ของตัวเราเองจริงหรือเปล่าก็ต้องไปหาคำตอบเอาในหนังเพราะว่าคลิปนี้พี่โอไม่สปอยพี่โอดูหนังเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นตลอดเวลาครับชื่นชอบมากผู้กำกับแซมเรมี่เขาให้ออกเสียงว่าเรมี่นะฝรั่งเขาออกเสียงอย่างนั้นแต่คนไทยเรียกไรมี่พี่โอก็ว่าคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอ่านตามตัวอักษรแล้วมันสะกดอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb จากนักวิจารณ์ค่อนข้างต่ำก็คือ60กว่าๆเท่านั้นเองแต่ประชาชนให้ที่7กว่าเต็ม10โดยเฉลี่ยส่วนในเว็บมะเขือ คะแนนค่อนข้างดีนะครับก็คือนักวิจารณ์ให้ 80% แต่พี่โอยังไม่ได้เห็น คะแนนของประชาชนในเว็บมะเขือนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้ทำขึ้นเร็ว รายได้ของหนัง ก็ ปรากฏว่าเป็นการทำลายสถิติเช่นกันแต่ว่าในขณะที่ทำคลิปยังสรุปไม่ชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้หรือ Spider-Man No Way Home จะทำรายได้มากกว่ากันติดตามได้ที่ช่องทางของพี่โอนะครับทั้งเพจโอเคนิติเทพแล้วก็ทั้งทางช่อง youtube.com/oknitithep นี้ด้วยพี่โอจะมาโพสต์ทุกวันจันทร์ว่ารายได้ของหนังแต่ละเรื่องที่เข้าฉายในสัปดาห์นั้นเรื่องไหนทำรายได้ถึงขนาดไหนบ้างแล้วก็จะมีการอัปเดตหนังตลอดปีด้วยใครที่ยังไม่ได้ดูพี่โอขอเชื้อเชิญเลยนะครับเรื่องนี้มีคำเตือนว่าใครที่เป็นโรคหัวใจ สายตาไวต่อแสงก็อาจจะไม่ควรรับชมเพราะว่ามีฉากที่แสงไฟกระพริบเยอะมากและสิ่งที่บอกได้โดยไม่ใช่เป็นการสปอยก็คือว่าหนังเรื่องนี้จัดอยู่ในแนวสยองขวัญด้วยใครที่เป็นโรคหัวใจตื่นเต้นตกใจง่ายกับฉากที่ผีโผล่ก็ ไม่ควรดูเรื่องนี้นะครับรอช่องทางอื่นรอดูในจอเล็กที่บ้านก็ได้ครับ พบกันในคลิปอื่นๆนะครับอย่าลืมมีอีกคลิปหนึ่งที่จะสปอยสวัสดีครับ